ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาตรงนี้อยากนำเสนอเรื่องราวดีๆ อาจจะเป็นอาหารใจเพราะพอเราได้เห็นถึงความเมตตาท่านผู้ชมเออเฮ้ ช่างมีความสุขนะครับ ถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนที่จังหวัดชุมพรอยู่ที่ถนนกรมหลวงชุมพรซอยสี่ทับสาม เหตุการณ์นี้แรกแต่ว่าท่านผู้ชมครับในช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงว่าว่า ปรากฏว่าเจ้าของเรื่องเจ้าของเฟซบุ๊กนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับเฟซบุ๊กรายนี้ที่นำเสนอเพราะเขาบอกว่าได้ยินเสียงหมา หมาตัวนี้เป็นหมาจรท่านผู้ชม แล้วได้ยินเสียงร้องแบบโหยหวนได้ยินเสียงหอบ หอบอยู่แบบนี้ร้องมั่งหอบมั่งแกก็พยายามหาว่าเอนี่มันคล้ายๆกับเสียงน้ำตาลหมาจรที่แกเคยเอาข้าวเอาน้ำให้กิน น้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหนอะเลิก เสียงหอบอยู่แบบนี้ท่านผู้ชมครับก็พยายามจะเงือมองสุดท้ายตกใจท่านผู้ชมไม่ตกใจได้ปลือเพราะนี่คือสภาพของซอยที่เจ้าน้ำตาลไปอยู่ท่านผู้ชมเนี่ย แคบแคบแคบขนาดนี้แต่สัญชาตญาณของม้าก็คิดว่าถอยหลังมันถอยไม่ได้ไงท่านผู้ชมความคิดของม้าก็คือต้องเดินหน้าอย่างเดียวพอยิงเดินหน้ายิงลึกยิงเดินหน้ายิงลึกทำพลือล่ะท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่าเจ้าของเรื่องเจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ยพี่น้องครับก็พยายามติดต่อทางเจ้าของบ้านซึ่งบ้านทั้งสองฝั่งต่างสร้างกำแพงนึกภาพออกไหมครับรังโน้นกะสร้างลังนี้กะสร้างมีศอกอยู่ระหว่างกำแพงท่านผู้ชมนั่นแหละเจ้าน้ำตาลก็ไปอยู่ระหว่างสองบ้านนี้ แล้วก็ร้องแบบโอ้ยอ้วนท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามันไล่ชั่วโมงแล้ว แล้วมันดินอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มอ่อนแรง เจ้าของเฟซบุ๊กก็พยายามเอาน้ำใส่ถุงเอาน้ำใส่แก้วแล้วก็ค่อยๆย้อนลงไปให้มันได้เลียดอย่าให้มันคาดน้ำเดี๋ยวมันหล่นพอหล่นแล้วก็มันเกิดอาการเดี๋ยวเกิดภาวะช็อกตายเสียแล้ว ก็พยายามประสานเจ้าของบ้านท่านผู้ชมครับ ซึ่งต้องขอร้องไปยังท่านนายกเทศบาลเมืองชุมพรท่านศรีชัยวีระนรพานิชท่านผู้ชมครับบอกว่าท่านศรีชัยช่วยประสานเจ้าของบ้านที่ได้ไหมซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นบ้านชาวก็ได้มีการประสานงานทางเทศบาลก็ได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยปกติเจ้าหน้าที่เหล่านี้จะทำหน้าที่ในการดับเพลิงแต่ตอนนี้ต้องมาช่วยชีวิตมาก่อนกามาถึงตอกกักกักกัก เคาะปังปังปังแล้วต้องคอยคอยเคาะด้วยท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าถ้าเคาะแรงไปเดี๋ยวไปตรงกับเทมาอยู่เดี๋ยวโพเข้าข้าวหน้าโพมาแล้วก็กลายเป็นเรื่องเงินท่านผู้ชมเขาเรียกว่าต้องใช้ความชำนาญกันพอสมควรจนกระทั่งวันนี้ท่านผู้ชมครับเจ้าน้ำตาลก็ออกมาแล้วก็เขาบอกว่าตามตัวนี้เกิดแผลถลอกปอกเปิกอยู่อีก เพราะช่วงระยะเวลาที่เจ้าน้ำตาล เข้าไปในซอกเนี่ยคือมันดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยแล้วก็ปรากฏว่าบริเวณซี่ข้างถลอกปอกเปิกพอออกมาข้าก็เป็นงอยอยู่นะครับเพราะมันใช้ระยะเวลานานพอสมควรกันเนี่ยท่านผู้ชมครับเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำเสนอก็ต้องขอบคุณเจ้าของ เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับที่เรียกว่าช่วยกันสร้างสิ่งดีๆในสังคมเพราะถ้ามีจิตเมตตาความสุขมันก็จะได้บังเกิดท่านผู้ชมนอกจากนี้ต้องขอขอบคุณท่านซี่ชัยวีระนรพานิชนายกเทศบาลเมืองชุมพรและเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเทศบาลนะครับที่มาช่วยจนกระทั่งว่าเอามาออกจากซอกตึกได้ท่านผู้ชม